ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้หรือว่า คลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะ มาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันจันทร์นะครับจันทร์ที่ห้า พฤษภาคมหกแปดเนาะ งวดวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะรอบนี้ก็มา สองตัวนะครับ อ่า แต่ว่า ไม่ได้มาด้วยกันเนาะตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งมาล่างเนาะก็เออเลยห้อง อ่าพลาด ชุดสองตัวไปเนาะ ตัวที่มานะครับจะเป็น ห้าเนาะห้ามาที่ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ สามเนาะมาที่ หลักหน่วยเนาะบนนะครับ ชุดสองตัวที่ที่ลุงตั่นวางนี่ใกล้เคียงสุดก็คือ ลุงตั่นวางแปดห้าไว้เนาะ แปดห้าห้าแปดก็ หวยออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะก็ถือว่า พลาดไปแต้มเดียวนะครับหลายท่านคงโชคดีกันเนาะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ห้าพฤษภาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับแนวทางฮานอย
มาดู
VIP นะครับงวดประจำวันที่ห้า พฤษภาคมหกแปดนะครับในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ ยังใช้ ตารางวางตัวเลขเนาะ หรือว่ารูปแบบในการ วางตัวเลขนะครับเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะรวมไปถึงการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์นะครับก็ยังเป็น หลักการเดิมๆอยู่นะครับซึ่งตัวเลขที่ ลุงตั่นให้ไปเนาะที่วางให้ในตารางก็ มาสองตัวนะครับงวดที่แล้วเนาะสายวิ่งสายรูดก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนนอย VIP ก็คือ หกสองสามนะครับ สองตัวล่างก็เป็นห้าเจ็ดนะ อ่า ตัวที่มาเนาะตัวที่มานี่จะเป็น ล่างนะครับล่างนี่มา มาห้าเนาะมาห้าที่ตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับแล้วก็ บนเนาะบนเนี่ย บนเนี่ยสามมานะครับ สามมาหลักหน่วยเนาะ <coughs> ก็ มาคนละตำแหน่งกันเนาะ ใกล้เคียงสุดนะครับลุงตั่นวางให้ก็ แปดห้าเนาะ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ห้าพฤษภาคมหกแปดนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับตัวเด่นตรงกลางเนาะงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ ให้สี่นะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่ วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบน <coughs> วิเคราะห์ได้ห้าเนาะแล้วก็ แถวที่สองเนาะหรือแถวข้างล่างนะครับวิเคราะห์ได้ สามนะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ ห้านะครับฝั่งนี้เป็นหกเนาะ ฝั่งนี้เป็นสี่นะครับ แล้วก็ แถวที่สองแถวข้างล่างเนาะสาม สามแล้วก็สี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสองนะครับอ่าก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้เนาะ อ่าทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับอ่าชุดเด่นประจำงวดวันที่ ห้าพฤษภาคมหกแปดนะครับก็จะมี <coughs> สาม มีสี่แล้วก็มีห้าเนาะอ่าทีนี้ก็มาดูชุดสองตัวนะครับ อ่า ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ สองสี่เนาะ สองสี่สองห้า สองหกนะครับต่อมาสามสี่ สามห้า สามหกอ่าแล้วก็สี่สี่เนาะ สี่ห้า สี่หกนะครับอ่านี่ก็เป็น ชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ในตาราง ทั้งสองแถวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น สายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับเนื่องจากว่า ตามสถิติที่ผ่านมานะครับถือว่าเดินดีมาทุกงวดเลยเนาะก็เป็น กลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะที่จะสามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการ วิเคราะห์กลุ่มตัวเลขให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนี่ยก็ ยังเป็นรูปแบบเดิมเนาะหรือว่าหลักการเดิมนะครับที่ลุงตั่นเคยวิเคราะห์มา เกือบสามสิบงวดแล้วเนาะ ตั้งแต่มีการ ปรับเปลี่ยนเนาะปรับเปลี่ยนวิธีการเนาะก็ถือว่าเดินดีมา เกือบทุกงวดเลยเนาะหลุดไปแค่งวดเดียวนะครับก็ถือว่าสูตรเนาะใช้ได้เนาะสามารถวิเคราะห์ให้กับ พี่น้องได้รับชมต่อได้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ สายวิ่งสายรูดก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเลขที่น่าลุ้นเหมือนกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ